สวัสดีครับ ผมจอร์จนะครับ Success Channel ตอนนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้าตัวหนึ่งก็คือเป็น Scooter ไฟฟ้า ซึ่งผมได้ทำการซื้อมาจาก Amazon นะครับ ก็ราคาประมาณ 10,000 บาท เหตุผลที่ผมซื้อมาก็คือตอนดึกๆอย่างเงี้ย บางทีเราอยากออกไปซื้อของกินซื้ออะไรตามมินิมาร์ทหรืออยากออกไปเที่ยวตอนกลางคืนไปตกปลาไป ที่ใกล้ๆครับ ไปดูแสงสีเสียงหรือไปดูสภาพแวดล้อมในเมืองเนี้ยนะครับ ซึ่งเวลารอรถบัสมันก็รอนานใช่ไหมล่ะ ก็เลยให้ซื้อ Scooter ดีกว่า แล้วเดี๋ยวก็ละขับไปเที่ยวไปเล่นได้ ระยะไม่เกิน 30 กิโลเมตรอย่างเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคนะ ในราคาไม่ถึง 10,000 บาท ดีกว่าเราแบบมานั่งรอรถเมล์เป็นชั่วโมงชั่วโมง แล้วก็กว่ารถเมล์จะมากว่าจะกลับอีกอะไรอีกเสียเวลา แล้วก็ขี้เกียจเดิน เหตุผลหลักเลยคือขี้เกียจเดิน ก็เลยซื้อ Scooter ตัวนี้มา นี่ส่งมาจาก Amazon เพิ่งจะได้มาเมื่อเช้า หนักประมาณ 10 กิโลนะที่เขาเขียนไว้ 10 กิโล ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้จริงเปล่าเรามาดูกันในกล่องว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลหลักนะครับ ที่ผมซื้อครับ เรามาดูกันว่าคืออะไร นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลหลักที่ผมซื้อนะครับ ใส่กระเป๋าเดินทางได้สบายๆดู แล้วก็ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ อยู่ในกระเป๋าใบนี้เลยครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดมาก ตอนนี้ผมก็เอา Scooter ของผมนะครับ ลงมาที่ข้างล่างแล้ว เพื่อที่จะมาทำการฝึกซ้อมในการขับนะครับ เรามาดูกันว่าวิธีการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้าง นี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตาของ Scooter ของผมนะครับ ที่แกะกล่องออกมา เล็กนิดเดียว เล็กมาก วิธีใช้งานก็เริ่มจากมันมาอย่างนี้ใช่ไหมเราตั้งขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหมกางปีกออกครับกางแฮนด์ออกกางแฮนด์ออก แล้วก็ดันสลักนี้เข้าไปครับ ให้มันตรงล็อกให้มันตรงล็อกแล้วเข้าล็อกแบบนี้นะหลังจากนั้น กางปีกออกเสร็จ ให้เรากดปุ่มตรงนี้นะครับ ตรงท้ายแบตเตอรี่ มันมีปุ่มปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มเหมือนกุญแจนะครับ กดตรงนี้ท้ายแบตเตอรี่ อันนี้ไม่หนักนะประมาณ10 กิโลแต่มันเกะกะเฉยนี่หลังจากนี้ก็เป็นหน้าตาแบบนี้ หน้าตาแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นตัวล็อกคอ ให้เราล็อกแบบนี้จึ๊บ หลังจากนั้นกางล้อหลังออกครับ เป็นไง เป็นไง เจ๋งไหม นี่ก็เป็นได้ Scooter มาแล้วนะ Scooter คันจิ๋วๆ Yeah, Charles.
Was.
I'm not finished. When I'm finished, I call to you, okay?
Are you alone?
Yes, I'm alone, baby. I'm here.
Okay.
Why, Wakum?
How long do you stay outside?
I'm outside, but it is my home, Chad. There is my room.
I mean, how long?
There is my room.
<laughs> I mean, how long?
1 hour. I told you 1 or 2 hour. Now just 1 hour.
Entschuldigung, okay, sorry, I don't ask you that.
No, it's okay. You can ask me, baby.
Yeah, okay, tschüss.
Okay, sure, Chad.
Hey!
Huh?
You forget to tell me. You forget to tell me
I love you. I love you, baby.
I cook and then you can.
Mwah. Mwah, mwah, mwah.
Okay, Schatz.
Mwah. I don't know why. Got my camera is kaput.
Why? What is wrong?
I don't know, baby. It's okay. Get it.
Schatz, I love you so much.
I love you.
I swear so handsome.
I love you, baby.
Okay.
Okay. ก็ เพิ่งคุยกับแฟนเสร็จนะครับเมื่อกี้ เรามาดูคลิปต่อไป ต่อไปก็เป็นการยืดคอนะครับ ยืดคอของ Scooter ตัวนี้ เรามาดูกันว่ายืดยังไง คลายล็อกตัวนี้ออกนะครับ ปึ๊บ เราก็ยกคอขึ้น เป็นไง มันก็จะเป็นเหมือน Scooter ของผู้ใหญ่ แล้วก็ล็อกดันกลับไปที่เดิมนะครับ นี่ แค่นี้ก็ ใช้งานได้แล้ว อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีแบตหรือเปล่านะ เพราะเพิ่งแกะกล่องออกมา เราอาจจะต้องกลับไปชาร์จแบตก่อน อันนี้ก็ถ่ายตีมไปก่อน ถ่ายตีมไปก่อนฮะ ไม่รู้ใช้ได้ไหมอะ มันยังไม่ติดอะ น่าจะไม่มีแบตนะ ผมลองกดสตาร์ทตรงนี้ละ น่าจะไม่มีแบต น่าจะไม่มีแบตนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มสตาร์ท เราอาจจะต้องกดค้าง แต่ว่ามันไม่ติด ปุ่มสตาร์ท อันนี้ก็เป็นเพิ่มเลเวลความเร็วนะครับ อันนี้ก็ไมล์ดิจิตอลบอก ความเร็วบอกกิโลเมตร แต่มันไม่ติด อันนี้เป็นเปิดไฟหน้า อันนี้เป็นแต่ อันนี้เป็นเบรกนะครับ กดลงก็จะเป็นเบรก อันนี้เป็นคันเร่ง กดลงก็จะเป็นคันเร่ง อันนี้ก็จริงๆมันถอดแบตได้นะ ถอดแบตได้ ที่ถอดแบตก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย มันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะครับ กดด้านถอยหลัง ด้านถอยหลังนะครับ ด้านถอยหลัง แล้วก็ สไลด์ขึ้นครับ สไลด์ขึ้น นี่ก็จะเป็นแบตนะครับ แบตของมัน เราก็จะเอาแบตตัวนี้ไปชาร์จ จะมีตรงนี้เป็นรูเสียบปลั๊ก DC ก็คือเป็นการชาร์จไฟนะครับ อันนี้เป็น USB เอาไว้ชาร์จแบต เอาไว้เป็น USB ได้ เป็นแบตสำรองได้ครับ เราใส่มันกลับไปที่เดิม ปึ๊บ ตอนใส่ง่ายมาก ตอนถอดอาจจะยากนิดนึง เพราะว่าเรามือใหม่ครับ โอเค ก็ เดี๋ยวเราจะชาร์จแบตทิ้งไว้สัก วันหนึ่งนะครับ ก็คือ ก่อนนอนแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราจะมาขับรถ ไปเที่ยวกัน
เมื่อคืนมันเป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้มันเป็นสีเขียวแล้ว คิดว่าน่าจะเต็มนะครับ เพราะว่า รวมเวลากันแล้วก็น่าประมาณ 12 ชั่วโมง น่าจะไม่มีปัญหา
ก็ตอนนี้นะครับเราก็ลงมาอยู่ที่ข้างล่างตึกแล้ว ผมก็ได้นำ Scooter คันนี้นะครับไปทดลองใช้งาน ไปกลับระยะทางไปกลับประมาณ 6 กิโลเมตร คิดว่าแบตเตอรี่ตัวนี้น่าจะเพียงพอ
Couldn't ever plan this whole romance, but now we passed the month of May. You know it's plain for you. You don't fall too much, but I fall apart. 'Cause you said I'm not around, and you want big rush every time we start, yeah. 'Cause you said you love me now, but it's all too much and we fall too much. Yeah, it's all I'm done now. When the summer comes, yeah, when the summer comes around.
กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ ก็สรุประยะทางประมาณ 6 กิโลถึง 7 กิโลคือแบตหมดแล้ว แทบจะขับต่อไม่ได้แล้ว ดูสภาพแบต
Third floor.
ดูสภาพแบต
Doors opening.
ตอนนี้ก็ถึงที่ห้องแล้วนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
Getting cold, but it's fine. We're getting sober. Yeah, I'm thinking it's time I need my coffee. Just take a walk. You and me. You don't fall too much, but I fall apart. 'Cause you said I'm not around. You want big.